สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกถูกเลข 91 ครับ เป็นเลขอายุของพ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์ อายุแก 61 ปี แกก็ไปซื้อ 61 และก็ 91 ครับ ซื้อตัวกลับ ถามว่าได้เยอะไหม ก็ได้นิดหน่อยครับผมว่า เราฝันว่าแกได้ไปนอนเอากับผี ผีผู้สาวครับ มีผู้สาวสองคน แกก็ไปนอนเนาะ ที่ไหนได้ครับ ไปออกอายุของพ่อศักดิ์คือ 6191 ครับ แกก็ถือว่าฝันดีนะครับเนาะ ฝันว่าได้ไปนอนกับผีผู้หญิงสองคน ได้ทั้งสองคนเลยจนเมื่อยครับ แกว่าในความฝันคือได้กันจนเมื่อยเลย แกก็ถูกเลขเนาะ ถือว่าฝันดี งวดนี้ครับ แกก็ฝันเกี่ยวกับผีแล้วครับ เป็นผีคนแก่ครับ มาบอกว่า มึงซื้อเอา มึงซื้อเอาเลยแล้ววะ ประมาณนั้นครับ ลักษณะเหมือนกับความฝันของยายผมเลยนะ แต่ว่าแกว่าในความฝันนี่คือเป็นผีผู้เฒ่าโบราณโบราณนี่แหละมาบอกว่า มึงซื้อเอาเลยสินะครับ แถมมาบอกน่ะ มาบอกตัวเดียวเม็ดเดียวครับ เลข 3 ตัวเม็ดเดียว แต่ว่าพ่อศักดิ์ครับ เวลาแกซื้อเลขแกชอบซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ มันอาจจะไม่ได้หลายตัวเหมือนกัน แต่ในความฝันคือผีผู้เฒ่าน่ะมาบอกแค่หางเดียวเม็ดเดียวครับ เลข 3 ตัว ในความฝันครับ แกว่า แกเนี่ยไปนาครับ ไปนาเนาะ ก่อนที่จะไปนาเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนกับ เป็นป่า เป็นป่าแบบป่าเหมือนกับป่าอุทยาน ป่าหยังสักอย่างครับ ที่ว่าเขาบ่ให้เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วจู่ๆครับ คือ แกก็ไม่ได้คิดจะเข้าไปหรอกครับ แกก็เห็นป้ายนะครับว่า เป็นป่าสงวนไปนะครับ เขาเขียนว่า ห้ามเข้าใช่ไหมครับ แกครับ แกเห็นผู้ชายแก่ๆครับคนหนึ่งอยู่ข้างใน แต่แกเห็นป้ายเขียนว่าป้ายห้ามเข้า แล้วทำไม ผู้ชายแก่ๆนั่นคือเข้าไปได้ แกเห็นครับ แกไม่ได้ไปถาม บ่ได้ถาม บ่ได้อีหยังเลย แกก็งงครับว่าเขาบ่ให้เข้า ทำไมถึงเข้า เหตุผลที่ว่าเขาเขียนป้ายห้ามเข้าก็เพราะว่าข้างในคือมันมีสัตว์ มันมีงู มันมีเสือ มีแบบสัตว์ที่ว่า เสียทำลายเราได้ครับ ก็เลยเขาเขียนป้ายห้ามเข้า แต่ พ่อศักดิ์เห็นผู้ชายครับ แก่ๆคนหนึ่งแบบแก่ๆแหละ แต่รูปร่างใหญ่ครับ รูปร่างใหญ่ แล้วก็เหมือนกับคนแบบ แข็งแรงใช่ไหม แต่หน้าตาแก่ๆมาก เหมือนกับคนโบราณเลยครับ ใส่ชุดเนี่ย ใส่ชุดเหมือนกับ ชุดเก่าๆครับ ชุดเก่าๆเหมือนกับเสื่อ เหมือนกับเสื่อ เอากระสอบป่านครับ มาเฮ็ดเอา แกก็มอง มอง มองนะ คือมองเห็นชัดเจนมากครับ แต่ระยะไกลเหมือนกันครับ ไกลเหมือนกัน แต่แกบอกว่าแกเห็นนี่ชัดเจนมากเลย เหมือนกับผู้ชายคนนั้นครับเฮ็ดหยังสักอย่างครับอยู่ในข้างในป่า แต่มันเป็นป่าสงวนหรือป่าห้ามเข้านะครับ หรือว่าเป็นป่าลึกลับ หรือว่าเป็นหมู่บ้านลึกลับหรือเปล่าในความฝัน แต่ก็ไม่แน่ใจครับ แกเห็นเนาะในความฝันครับ แกพยายามครับเดินเดินเดินข้างๆครับ อันนี้คือป่าที่ว่าผู้ชายอยู่ข้างใน พ่อศักดิ์อยู่ข้างนอกครับ ผู้ชายคนนั้นครับอยู่ในป่าครับ ก็เดิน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  แล้วก็พ่อศักดิ์ก็เดินตามครับข้างนอกครับ เดินแบบพยายามแนมครับว่าเขาเฮ็ดอีหยังกัน แต่ในความฝันเห็นแค่ผู้ชายคนเดียวครับในความฝัน พ่อศักดิ์ก็ยืนอยู่ข้างนอกครับ พ่อศักดิ์ไม่ได้เข้าไปในเขตที่เขาห้ามนะครับ ผมก็เลยถามว่าเขตที่เขาห้ามเนี่ยคือ เขาเอากำแพงเฮ็ด เขามุง เขาล้อมหนามบ่ พ่อศักดิ์แกบอกว่า เขาแค่ล้อมหนามบักจักนะครับ อ้อมใสๆ ก็เลยมองแบบชัดเจนเลย อ้อมหนามบักจักแบบ มีแต่เส้นใหญ่ๆ ครับ เส้นใหญ่ๆ เส้นใหญ่ๆ เลย อ้อมนี่หนามากเลยเด้ แบบปกติเนาะ เขาจะเว้น เว้น เว้นนะครับ แต่อันนี้คือที่แบบเรียงกันระสาบเลย แต่ว่าเวลามองเข้าไปนี่คือมองกันแบบชัดเจนมากเลย จู่ๆ ครับ คนข้างในครับ แก่ๆ ครับ จู่ๆ ตะโกนออกมาจากในป่าครับ ว่า มึงซื้อเอาเลย มึงซื้อเลย แล้วก็ได้ยินเสียงคำว่า 376 ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงคำว่า 376 ที่ว่าได้ยินเสียงตะโกนออกมาเลย 376 พ่อศักดิ์ได้ยินชัดเจนครับว่าเป็น 376 ได้ยินชัดเจนเต็มหูเลยว่า 376 ครับ หางเดียวเม็ดเดียว ตะโกนแค่รอบเดียวครับ แต่ว่าเสียงมันก้องเนาะ เสียงอยู่ในป่าครับ มันแบบว่า 376 6 6 6 6 แบบว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็บอกว่ามึงซื้อเอาเลย คำแรกครับที่ตะโกนมาบอกก่อนว่ามึงซื้อเอาเลย แล้วก็ 376 ครับ ดังมาทีหลัง แล้วก็เสียงหายเงียบไปครับ แล้วก็ผู้ชายครับแก่ๆ คนนั้นครับ ตัวใหญ่ๆ เหมือนกับคนโบราณครับ จู่ๆ ครับก็หายแวบไปครับ พ่อศักดิ์มองอะไรไม่เห็นสักคนเลยครับวันนี้ มองหยังบ่เห็นเลยวันนี้ เห็นแค่ป่า บ่เห็นคนบ่เห็นหยังครับ หายไปเลย เสียงก็หาย คนก็หาย ป่าที่ว่าแบบพอแนมเห็นกลับมองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างครับ แกก็พยายามแนมครับ พยายามจ้องไปเลย แต่ก็ไม่เห็น แล้วแกก็เดินกลับมาครับ เดินกลับนะ พ่อศักดิ์เดินกลับมาดูป้ายครับ เขาเขียนว่าห้ามเข้านะครับ ป้ายไม่เห็นครับ ไม่เห็นป้าย ไม่เห็นหยังเลย ดูขนคิงลุก ขนคิงลุกเลย แกบอกว่าแกกลับมาแล้วก็ไม่เห็นป้ายที่เขาเขียนว่าห้ามเข้านะ มันก็กลายเป็นป่าปกติครับ บัดตอนแรกย่างมา มันเขียนว่าป้าย เขียนว่าป่าห้ามเข้า ป่าสงวน ป่าหยังสักอย่างครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นป่าช้ามากกว่า พ่อศักดิ์ก็คิดว่าน่าจะเป็นป่าช้ามากกว่านะ ที่ว่าเห็นน่ะ เพราะว่าคนโบราณ คนบักร่างบักใหญ่หนึ่ง โตบักใหญ่เลยแหละ จู่ๆ ก็อยู่ข้างในได้จั่งใดบ่ฮู้ แล้วก็ตะโกนมาบอกว่า 376 นี่คือความฝันของพ่อศักดิ์ครับ แต่ครับเวลาไปซื้อเลขของพ่อศักดิ์ครับ แกไม่ได้ไปซื้อเลขตัวเดียวนะ แกก็มักซื้อกลับเหมือนว่าครับ พ่อศักดิ์แกบอกว่า 376 ก็ระวังครับ อาจจะเป็น 316 ก็ได้ เวลาไปซื้อเลขครับ หรืออาจจะเป็น 379 ก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าพ่อศักดิ์แกตีเพิ่มนะครับเด้อ แกตีเพิ่มก็คือ 378 377 แล้วก็ 078 นี่คือตัวเลขที่พ่อศักดิ์แกตีเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่า 376 เนี่ยอาจจะเป็น 379 หรือ 316 ก็ได้ครับเนาะ อาจจะเป็นหางใดหางหนึ่งก็ได้ แต่ว่าได้ยินชัดเจนคือเขาตะโกนมาก็คือ 376 376 ครับ บ่แน่ครับเนาะ 3 อาจจะเป็น 379 ก็ได้ เพราะว่าเมื่อกี้มันออก 097 งวดนี้อาจจะเป็น 376 ก็เป็นไปได้ครับ บ่แน่นะครับเนาะ คือบางครั้งครับ ถ้าเลขมันจะออกครับ มันก็ออกหางเดียว คือ 376 ตัวเดียวเลยแหละ แต่ว่าพ่อศักดิ์แกก็บอกว่า 376 หรือ 316 ครับ นี่คือแกบอกมาประมาณนี้ครับ แต่ตัวที่ว่าพ่อศักดิ์แกมักเป็นคนมักซื้อเลขขึ้น ซื้อเลขลงครับ แกก็บอกว่า 378 377 แล้วก็ 078 นี่คือตัวเลขที่พ่อศักดิ์แกตีเพิ่มเติม แต่หากว่ามักนำครับ ก็ลองจดไว้ ลองเปรียบเทียบครับว่าเราชอบเลขตัวไหน แต่ถ้าเราไม่ชอบ เฮาก็จดไว้ครับ จดไว้ซื่อๆ ก็ได้ ไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเลขของคนอื่นนะครับเนาะ แต่อย่าลืมครับไปตัดเล่นบ้าง เผื่อมันจะมาสองตัว วันที่ 16 ธันวาคม 66 ครับ ก็ขอให้ครับ โชคดีกันหมาน ซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับเนาะ ได้จับเงินก้อนใหญ่ๆ ก่อนปีใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับผม